พระทรงเป็นมิ่งแม่แลขวัญชาติ พระประภาสทั่วแผ่นดินถิ่นสยาม พระคลายทุกข์บำรุงสุขไทยทุกยาม พระเคียงตามภูมิพลองค์ทรงธรรม ละครโขนการแสดงประจำชาติ มีพระราชอนุเคราะห์อุปถัมภ์ ศิลปาชีพและผ้าไทยไทยชี้นำ ล้วนเลิศล้ำเอกลักษณ์ความเป็นไทย มงคลฤกษ์เกริกฟ้ามาถึงแล้ว พริ้งเพลิดแพร้วขวัญประชาคราสมัย ล้วนเปี่ยมสุขเกษมศานต์ทั้งใกล้ไกล หลอมรวมใจหนึ่งพทัยถวายพระพร ขอแม่ฟ้าผ่องใสไร้ภัยแผ้ว เป็นโพแก้วขวัญมิ่งอดิศร เทพเทวาทศทิศประทานพร เป็นบวรแห่งสยามรัฐนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นักศึกษาวิชาทหารศักดิ์สิทธิ์วงศ์สุวรรณ นักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนห้วยน้ำหอมวิทยาคาร ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด ครับ